ฉัน หนา หนาคำว่าหนากับอาเป็นลูกเอื้อน ฉันอยากจะร้องไห้หนา อย่างเงี้ยพอร้องไปลูกเอื้อนมันจะเป็นออ่างสระฉันอยากจะร้องไห้หนา ถามว่าเราจะร้อง vibration ไหนตรงอา ฉันอยากจะร้องไห้หนักหนา อย่างเงี้ยที่เราจะเล่นมอเตอร์ไซค์หนา อย่างนี้ ผมพยายามเอาเพลงพวกนี้มาให้พี่เพราะว่ามันจะได้ vibration นะเดี๋ยวผมบอกให้ vibration เมื่อไหร่ใส่มาทันที ฉันอยากจะร้อง เขาสาวตรงนี้พี่รอดูลูกเอื้อนนะ
นี้วันนี้ เราอยากจะเบิ้ล
เขาสาวสาวสาวเขาสาวสายป่าเขาสาวสายป่าขาดลอย ให้ชีวิตฉันลอย ให้ตรงนี้ตรงนี้เพราะอะไรให้ชีวิตฉันถ้าร้องธรรมดาพวกเราก็ร้องให้ชีวิตฉันลองลอยตรงๆแต่อันนี้ตกห้ามร้องอย่างนี้ ให้ชีวิตฉันลองลองลองเขาเรียกลอง ลอง ลองให้ชีวิตฉันลองลอย ลอยไปตามกรรมคำว่ากรรมคือกรรมของเราเอง ให้ชีวิตฉันลองลอย ลอยไปตามกรรม กรรมต้องมี vibration อ้าว ให้ชีวิตฉันลอง ลองลองให้ชีวิตฉันลองลอย ลอยไปตามกรรม กรรมอย่าไปใช้คำลงคำแรง ใจชีวิตฉันลองลอยลอยไปตามกรรม เห็นไหมกรรมมันต้องเป็นอารมณ์
ต้องเขย่าไหมอ่ะ
เบา
ต้องเขย่าด้วยไหม
ฮะ
เบาๆเบาๆไม่ต้องเขย่าแรง
ฉันลองลอย ลอยไปตามกร
ต้องเขย่าด้วยไหมอาจารย์ต้องเขย่าด้วยไหม ไม่ต้องเขย่าขา
ไม่ต้องเขย่าขาด้วยไม่ต้อง
กำแรง กำหนัก เอากำเบา
เอาปลั๊กไฟไว้ข้างๆก็ได้
เออ
ลอยไปตามกรรม
ชาร์จไปเลยชาร์จไปเลย
เจออย่างนี้ ให้ชีวิตฉันลอย ลอยไปตามกรรม ที่ให้ร้องอย่างนี้
เบาๆ เออ
มันก็จะเกิดสำเนียงที่ว่า คุณร้องเพลงมีไดนามิก
อ่า
ตอนไปลอยกระทงให้ร้องอย่างนี้
อันนั้นโดนช็อต ไม่ใช่ไดนาโมนะ
ให้ชีวิตฉัน
ลอง จากนั้นชักแหละ
ลอยไปตามกรรม
ตอนลอยกระทง
พอกรรมมันก็เบาหน่อยคืออารมณ์กรรมเนี่ย
ไปตามลมไงมันจะแรงไม่ได้
กรรมคำว่ากรรมมันที่เป็นสิ่งเป็นกิริยาที่เราต้องชดใช้ เนี่ยลอยไปตามกรรม
อันนั้นแบบรวบเลยไม่ปล่อย
แล้วก็จะเรียกกรรมครับ
เออกำทำไมกำไม่แรง
อันนี้กำหนักค่ะอาจารย์กำหนัก
อันนี้เราได้เรียนรู้บทเพลงที่เป็นเพลงแผ่นเสียงทองคำ
พระราช
ให้ชีวิตฉัน เขาร้องอย่างนี้ให้ชีวิตฉันลองลอย ถ้าพี่ไปเรียนกับพี่ต้อยอุมาพรโกพึ่ง จะฝึกช่วงนี้เป็นชั่วโมง เพราะแกเรียกเอื้อนต่อคำให้ชีวิตฉันลองลอยลอยไปตามกรรมพี่ต้อยอุมาพรจะสอนร้องเพลง ให้ตรงสำเนียงกับต้นฉบับ ให้ชีวิตฉันลองลอย ลอยไปตามกรรม นี่หัวใจ นี่ ร้องเหมือนนอนหนูสระอีไม่เอกนี่ นี่หัวใจ เขาของใคร ทำนองมันก็เลยดูเศร้านี่หัวใจ เขาของใคร หากเป็นอย่าง จึงคิดประหาร ลา อีกเอาอีกเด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 